ผมร้านมนตรีออนไลน์ครับผม วันนี้เจอปัญหานะครับผม ไฟโชว์ที่หน้าปัดสตาร์ทไม่ติด อาการจะเป็นแบบนี้ครับผม รูปไฟขึ้นโชว์ตรงหน้าปัดสตาร์ทไม่ติด ผมทำการตรวจเช็คแล้วนะครับขั้วปลั๊กที่กล่อง แล้วก็สวิตช์ฝั่งซ้าย สวิตช์สตาร์ทเช็คหมดแล้ว สวิตช์ขาตั้งเช็คหมดแล้ว มาเจอปัญหาที่มันเจอจริงคือ ฟิวส์แถวบนฝั่งขวา ที่มันเป็น ตัวนี้คือ ไม่ค่อยชัด ฟิวส์ 7.5 นะครับผม ให้ทำการเปลี่ยนซะ แล้วรถมันก็จะติดนะครับผม ครับ สวัสดีครับ